อันนี้สุกแล้วสินี่ว่ามันสุกสิ
แมน
ข้าวเหนียวมันเป็นจังซี่
สุกแล้วจ้า สวัสดีค่ะนานางยับมา จะย่านกล้อง
อืมอืมเอาไปทั้งปีอะคุณซื้อเอา
อ่ะอ่ะอ่ะ เออ
เดี๋ยวแม่จับ
มันก็ยัง
กิน
ให้กล้องแม่บ่ทัน
กูหลายเจ้
กินข้าวค่ะ
ได้กิน
คือเห็นกูหลาย
แม่ประท่านกินเตะ
อืมอ่ะ
คือเห็นกูหลายแต่วันนั้นที่เห็นนี่ยัง
คือเห็น คือเห็นกูหลายแท้
กินในเพิ่นเบิ่งโลดมึงมื้อนี้
นี่ตีคือบ่เห็น
เอาแม่เบิ่งแม่จับ มาเด้อค่ะกินข้าวค่ะ
อืม
เอา
อืม
บ่เห็นเดี๋ยวน้องไอจับไหมเดี๋ยวขออนุญาตเคลื่อนกล้องแม่
ใส่แนวจำมา แนวจำอยู่ใส่อ้อย
เป็นหยังคือแนวจับ
พี่เดป่นจ้ะ
มันได้ปนเนี่ยมันสิจำอีหยัง
อีหยังถามหาแนวจับคือหยัง
รั่วบักเขียบักแข้งหมูน้อย
อืมกินเลย
เออมันซื้อก็ได้ดอก
มาตีย้ำมาพี่แต่นะหันบ่เห็น
หากินเลย
น่ะเอา
ตีมึงมานั่งพี่มังนั่งกูพี่
ที่ตีข้าวหันน้อยหนึ่งบ่
อ๋อนั่งนี่
มันบ่เห็น
เต้
เออ
เขาบ่ต้องการ
เออโอ้
สิ
มุม
ต้องออก
ให้เข้า
นั้น
น้ำกัน
กล้องน้ำกันนะ
นี่น้ำกูติ
เขาให้ข่าวมุมพี่
เอากินเลยกินเลย มาโซนมัน
สวัสดี
สวัสดี
ไหน
จ้า
ค่ะยกมือแล้ว
มาโซนแล้วยังเยี่ยมมานั่นน่ะมี
กินข้าว
กินข้าวแม่อันนี้คือหยังแกงส้มแต่อ๋อผู้ใดเฮ็ดแกงส้ม
แกงส้ม
นานางแซ่บแซ่บแม่ซิม
อันนั้น
อ๋อ
มึงแล้ว
กินโลดกินโลด
แกงส้มค่ะกิน
อืม
คิดอยากแต่หลายมือแล้วก็เลย
เป็น ออยมึงกินเป็นอยู่เด้ว่าตีนะนางเราถาม
นานางแล้วแกงแซ่บเท่าไหร่แกงส้มอ่ะ
หมูหวาน
มีพรบ่อยู่แตะเกาใส่ยายพร
น่ากินหลายๆค่ะ
อืมมีพรอยู่แต่เก้ามีมีพรแล้วแกง
หมูหวานหมูยอแล้วก็อันนี้ก็ หมูแหนมหมู
หมูทอด
อืม
มีแต่หมูค่ะ
ปลาคอ
แต่ว่าอันนี้ปลา
ทอดตัวนี้ล่ะแกง
โอ้ปลาคอ
แกงส้มปลาข้อทอด
ปลาคอทอดนี่ล่ะ
ป๊า
และสะ
ด
กับปลากระป๋อง
อืม
ไหนเขาคำใหญ่ๆค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพอท่านได้พอท่านจะสิเมียนดอกแล้วก็ของแกงลูกขึ้นมาเสียโลด
แม่น
เอาผักนี่กินกับป่น
แกงส้มปลา
นี่บักพริก
แฟซะ
คอ
ช่อน
บ่
ค่ะ
ปลาข้อ
ปลาช่อน
ปลาปลา
ทอด
บักพริก
ปลาช่อน
ช่อน
มากแน่
ปลา
บักพริก
หน่วย
ช่อนหรือ
กิน
นึง
ปลาปลาคอบ้านเฮา
กับส้มทอดเต
แม่น
ค่ะ
นั่งว่าประจำปะ
ไม่สีถึงบ่
ประจำกับมี
ยื้อเอาเดี๋ยว
เอามา
เจ้าบ่การเคยอีตีเอาอยู่
แต่ผักอย่างแน่เนี่ย มันหอมบ่
บ่
บ่ ผักบุ้งกับผักทั่ว
ผักกาดขาวผักบุ้งถั่วฝักยาว
อืมกินได้
ซื่อๆ
อืม
คันมีหัวไชเท้าก็ใส่มันบ่มีใส่ตามผักมี
อืมค่ะนั่งสนอนกินได้อืม
บ่มีหรอกหอม
ผมไปที่โก้อยู่สายสัตว์
บ่มีแนวใส่หอม
หันลายอยู่รอมองตำบักหุ่ง
ใส่ปลากระป๋องนัว คิดยาก
แล้วเฮ็ดมื้อนี้ว่าหันติ
แม่นเห็นมื้อเช้านี่แล้วก็ให้บักเตอร์หิวมาเด้
อืม อืม
เอาไปให้กิน
เอาประจำ
กินกับอันนั้นมึง
หอมแซ่บ
อืมปลาจ้อมบ่เอา
หอมบ่ท่านได้กินก็แซ่บ
อ๋อน้องออยบ่กิน
แม่น
อืมเอามาจากมัน
เอาตั้งคุณละตีเดี๋ยวกูสิเอง
กินบ่เป็น
เยอะโอ้แม่แม่แม่
อืม ที่ดูแลมันสิบวม
เอาบักพริกอ่ะ
อืม
เจ้าพริกบ่เผ็ดมาเถาะ
เฮ้ยสิ
นั่นเอาหน่วยสีส้มๆมันน่ะ
มันโพดเนาะ
มันบ่เผ็ดเนาะมันนั่นซื่อๆแต่เราบอกกูเอากูบ่เอาเป็นหยังกูบ่มักอืม
กูก็คือกันละนางคันบ่เผ็ดกูสั่ง อืมมันบ่มันบ่มันบ่เผ็ดคือมึงว่า
ต้นมัน ใหญ่หน่อย
ลืมเอา แบ่งมาให้ซิมอันบักพริกยายเวท
เอา อืม แซ่บเด้เผ็ดเด้
เก็บมาจากบ้านยายเวทวัง กับบักพริก
บักพริกเฮาอยู่หั่นก็เริ่มเป็นหน่วยเลย
สวนนั่นล่ะแต่มันเม็ดใหญ่กว่านี้
เป็นแล้วสุกกะมีกูเก็บมาเทื่อนึงแล้ว
อ่าเบิ่งอืม เออ
พริกสวนล่ะแต่ว่ามันเม็ดใหญ่กว่าอันนั้น
สิไปกินกันสิไปข้างนอกกันยังพากันกินข้าวอยู่
เอ้าอดบ่ได้ตัวสิไปฮอดตัวสิไปท่า
ตัวไปล้อ ไปล้อหน่อยว่ามีสองชั่วโมงอ่ะ
อืม
ต้มผักว่าเอาติเนี่ย
อืม
นั่งไปร้านนั้นอยู่ไปซื้อหมอนจักแผดโอ้ยจะห้องบุญ
โอ้น้องออย
ไปซื้อหมอนด้วย
งานไหน
ท่าน นั่นนั่นหู
ร้านตรงข้ามธนาคารนั่นล่ะร้านที่เฮารู้จักกันกับเรา
ราคา หมอกระจาย
อ๋อ
น่ะนะ
ข้าวผม
เอาพริกหน่วย
ที่เราเป็นเอฟ ซี เฮาเฮาน่ะนะจอดหน้าร้านเราเราก็ซื้อแล้ว
เป็นจั่งใดกินมันไปค่ะ
เป็นเอฟ
กินแล้วก็
ซีเฮาร้านตรงข้ามธนาคารนั่นล่ะ
อันนี้ทอดมันบ่น่ะเจ๊ แหนมส้มค่ะ
กูอดกูอดข้าวแลงอันคืนหนึ่งกูลงสองขีดสามขีดแล้วเด้อ
ส้มหนังหมู บ่แม่นแม่ลงไปโลกว่าแล้วตอนเนี้ย
ฮิว บ่ถ้าเริ่มจริงจัง
โลกว่ากับบ่ทัน
อดข้าวมื้อมื้อหนึ่งมื้อคืน
บ่ถ้าเริ่มจริงจังเดี๋ยวจะได้โปรตีนมาเสริม
โลกว่ากับบ่ทันได้เมียดอกวังสิบ
เออ
อืม
โลมันสิฮู้
เดี๋ยวเดี๋ยวสิได้โปรตีนมาเสริมเพิ่น
แม่น ต้องสิเห็นความต่างอ่ะ
อ่าสิกิน
แม่น
สิกินโปรตีนทดแทน
มันสิเหี่ยว
โลหนึ่งสองโลบ่ฮู้เมียดอก
ข้าว อืม
อืม
เหี่ยวเลยบาดคน
เหี่ยว
อืม
อืม
กะสร้างแล้วแต่ข่อยอยู่ดีไม่แห้งข่อยปวดขาแล้วแม่
เอาก็เจ้าถึงปานนั้นก็เนาะ
อืม
เออเฮาก็พอดีเพราะว่าปวดขาแห้ง
อืม แม่ลดสิบโลนี่ตัวสิเห็นผลต่างห้าโลยังบ่สะเทือน
แม่น
เออน้ำหนัก
เด้อ
แม่น
หลายเกินอัตรา
น้ำหนักหลายเข่าบ่ดีเข่าเจ็บบัดเนี่ย
เออวางใด
แต่ข่อยก็ขึ้น
ว่าเลี้ยงลดน้ำหนักวางใด
อืมเสย
แต่ข่อยก็ขึ้นโลหนึ่งอะหก
กูปวดขาแต่นั่งปวดขาแห้ง
ใครสิลดก็ลดไปโลดว่าติแม่ติ๋ว
สิพยายามคือกัน
อืม
หกสิบแปด
บ่แม่นว่าสิบ่กินเลยเด้สิกินน้อยลง
แม่น
กูก็บ่กินมื้อคืนกูกินไข่ต้มเด้
ให้บ่กินเลยบ่ได้ดอก
มื้อคืนแม่กินไข่ต้มเด้ถ้วยหนึงน่ะ
เจ้าเคยกินเจ้าเคยกินก็ต้องกิน
ยายเป็นโรคกระเพาะแทรกอีกยากอีก
สิลดปริมาณลง
บ่บ่บ่เฮาบ่ได้เฮาบ่ได้อดแม่เฮากินเฮากินน้อยลงแล้วก็กินอันกินแนวอื่นทดแทน
กิน กินโปรตีนให้มันอิ่ม
นั่น
เออ
แทน
กินโปรตีน
มันขึ้นก็กินกับเจ้าเหลือนั่นน่ะกับไข่เจียว
วันนี้กินบ่เป็นว่ะ
เกี๊ยเป็นน้องออกมาเจียวไข่กิน
ว่ากัน
อืมนี่อ้อยก็อด
เพราะว่าเจ้าเว้าก็น้อง
ว่ามันอีอ้อย
บ่ได้คือกัน
อ๋อยว่าเจ้าจะกิน
กินบ่เป็นเด้อน่ะว่าไม่แม่สูเด้อน่ะ
แล้วมันมักเด้อเลยแกงส้มแปะซะ
แกงส้มกินเป็นแม่น
เขาเอิ้นแกงส้มแปะซะ
ขนาดเขาหนึ่งเกี่ยวไว้นะน้อย
แกงส้มปลาทอด
บ่ค่อยกระหนึ่งคือกันว่าซั่น
เที่ย
นึ่งหยัง
หนึ่งกันหนึ่งเอากระดอกว่า
มันเกี่ยว
โอ้ยพมานด่าเอ้ยกันหนึ่งเจ้านั่นล่ะ
หนึ่งจน
มื้ออื่นก็กินได้อีก
หนึ่งจนหมดเตี่ย
บ่เหลือสามหัวอยู่หนึ่งสามหัว
หนึ่งเท่าละสามที่หัวก็กินบ่หมดดอก
ว่าก็บ่กินซอยกูเนี่ย
หนึ่งสามหัวเหลือสามหัวโอ้ยพี่น้องเอาคุยคุยกันให้เพิ่นเบิ่งไปนะกินประจ้อมนี่แซ่บๆด้วยกัน
โซเหล่ค่ะ อืมให้เบิ่งแล้วแต่ประจำบ่ทันได้ให้เบิ่ง
อืมคนในตัวให้เบิ่ง
น้องบ่กินเนาะน้อง
เรียกใครบ้าง
มึงเอาไข่บ่เอาข้าวเจ้าก็มีบ่เอา
เดี๋ยวแล้วแล้ว
คือบ่เอา
อืม
ซื้อเอาซะเอาตำข้าวโพดนะไม่ให้แม่ส้น
ตำข้าวโพดแล้วก็เหลาปูม้า
กะเหลาปูม้าของแม่ แม่ส้นกินได้อยู่ตำข้าวโพดได้อยาเผ็ดเด้อ
แล้วมัก
อ่า
จำหยังก็สร้าง
ถ้ามันกินได้แล้วมัก
งบทอดเติมน้ำมันนี่
ตำข้าวโพดอัน <laughs> พี่สีหันเด็ด
อาบ่มีรายได้คือน้องอ้อย
พี่สี
ตี
เนาะ
เขาบอกว่าเสียง่ายเสียยากเสียมากเสีย
อืม
กูว่าสิ
ง่าย
เสีย
บ่เอา
คันมึงไปก็บักมหาตะมือบ้านก็โอเค
น้อยเสียยากน่ะ อืม
กูว่าสิบ่เอาซุมของกินกู
มันก็มาเกิดเฉพาะแต่กับอีสีเด้เนาะ
เอาโลด
แม่นอยู่
เกิดต้องคนจิตที่นั่นล่ะมันเกิดแล้ว
มันก็เกิดน้ำเจ้ามัธยัสถ์
เออ
เจ้าเป็นคนจิบปิดจิบปีเจ้าคิดแล้วคิดอีกเวลา
อืม
มันไปบ่เป็นพร้อมพุ่นแล้ว
เจ้าจะใช้เงิน
แล้วคนประหยัดเด้แล้วใส่เงินหูคุณค่าบ่คือแม่
อืม
มึงไปมึงนั่นล่ะมึงมาเกิดผิดหม้องมึงมามาเกิดเป็นลูกกู
เอา รถมึงตัวนั้นน่ะนางแลนไปแล้วนะบัวมึงไปยัง
เว้ยรถอีนางเอียง
หึ
คือคือได้ห
เตี้ย
ใจ
แหม
เอาขอบคุณหลายๆค่ะโซเหล่แม่แม่แม่โดนแล้วขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะรถก็ละยี่ห้อจะมารถอีนางอีหยัง
ขอบคุณหลายๆค่ะ รักแล้วรถอีนั่ง
ถืออยู่บางหันเบิ้งผิวเผือหน่อยกับว่า